การตลาดออนไลน์ โลกใหม่ของธุรกิจ หากลองสังเกตกันในยุคปัจจุบันมีโลกสำหรับมนุษย์อยู่สองใบ โลกใบแรกคือโลกที่เราทุกคนอาศัยกันอยู่ และอีกโลกหนึ่งคือโลกเสมือนบนอินเทอร์เน็ต ที่มนุษย์ชาวเน็ตทุกคนมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ในโลกใบนี้ ที่ในแง่มุมของการตลาด โลกบนอินเทอร์เน็ตก็เหมือนเป็นโลกใหม่ที่ทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่าย และรวดเร็วยิ่งขึ้น พัฒนาการของเว็บและเทคโนโลยีบนเว็บมีส่วนสำคัญมากในการติดต่อสื่อสารของมนุษย์ จากแต่เดิมที่เว็บเป็นเว็บนิ่ง ๆ ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างเดียว หรือที่เรียกกันว่าเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ได้พัฒนาขึ้นมาสู่เว็บที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามข้อมูลที่ผู้ใช้ส่งเข้ามา หรือที่เรียกกันว่าเว็บ สองจุดศูนย์ ยกตัวอย่างเว็บในยุคนี้ เช่น High Five Facebook YouTube Twitter จากการพัฒนาการนี้ก็ทำให้เว็บเริ่มซับซ้อนขึ้นมาก จนเรียกว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือ Social Networking แนวความคิดเกี่ยวกับเว็บไซต์ของมนุษย์จึงค่อยๆ เปลี่ยนไป จากแต่เดิมที่ผู้ใช้งานจะรับข้อมูลจากผู้สร้างเว็บอย่างเดียว มาสู่ยุคที่ผู้ใช้งานมีส่วนสร้างเนื้อหาไปสู่ผู้ใช้งานด้วยกัน เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและซ้อนทับกันระหว่างคน กลุ่มคน ผู้ใช้คนเดียวอาจสื่อสารไปสู่กลุ่มคนหลาย ๆ กลุ่มได้ พร้อม feedback อย่างรวดเร็ว ที่เรียกว่าการตลาดแบบปากต่อปาก หรือ Viral Marketing แล้วพลังของเทคโนโลยีก็ทำให้สารนั้นวิ่งไปตรงกลุ่ม ด้วยการประมวลของระบบและการเลือกรับเนื้อหาของผู้ใช้งานเองทำให้โลกออนไลน์เป็นที่จับตามองอย่างมากของนักการตลาด นอกจากนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างของเครือข่ายสังคมออนไลน์ คือความรู้สึกใกล้ชิดที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่สื่อสาร ที่ช่องทางอื่นๆ ไม่สามารถทำได้ ผู้สื่อสารสามารถใส่ความเป็นกันเอง หรือตอบคำถามเฉพาะรายบุคคลได้ไม่ยาก จึงสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับผู้สร้างได้อีกด้วย ยกตัวอย่างสังคมออนไลน์อย่าง Facebook ที่ผู้ใช้งานสามารถเลือกกลุ่มที่ตัวเองจะเป็นสมาชิก อย่างแสนสิริที่มีหน้าแสนสิริแฟมิลี่ไว้เพื่อรวมลูกบ้านในโครงการของแสนสิริที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งลูกบ้านที่สนใจก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกเองทำให้แสนสิริสามารถประชาสัมพันธ์ข่าวได้ตรงถึงลูกบ้าน นอกจากนี้ระบบของ Facebook ก็ฉลาดพอที่จะเลือกกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับสมาชิกคนนั้นๆ มานำเสนอให้อีกด้วย หรือ Twitter ที่เป็นเหมือนการส่งข้อความหาตัวผู้ใช้ โดยผู้ใช้สามารถโต้ตอบ และเลือกว่าจะรับข้อความของใครบ้าง ถ้าใครสามารถสร้างความน่าเชื่อถือ หรือส่งข้อความที่มีประโยชน์มาก ย่อมมีคนรับข่าวมาก อย่างเดลคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าร้านอยู่บน Twitter ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เดลเอาท์เล็ต ซึ่งไม่ได้ใช้การ hard sell โฆษณาแต่สินค้า แต่เดลสร้างความพิเศษด้วยการมอบส่วนลดพิเศษเฉพาะผู้ใช้ Twitter แล้วยังใช้เสน่ห์ของเครือข่ายสังคมออนไลน์โดยการพูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง ผู้ใช้จึงเห็นคุณค่าของ Dell Outlet ทำให้มีผู้ติดตามกว่าล้านคน จนกลายเป็นช่องทางสื่อสารที่แข็งแรง ส่งข้อความครั้งเดียวไปถึงคนเป็นล้าน โดยไม่เสียค่าประชาสัมพันธ์เลยทำให้เห็นได้ว่าการตลาดแบบ social marketing ที่ดี และประสบความสำเร็จ จึงต้องเกิดจากความจริงใจ ในยุคที่ผู้รับข้อมูลเป็นใหญ่ มีสิทธิ์เลือกสื่อได้มาก นักการตลาดที่ดีคือคนที่มองหาช่องทางใหม่ๆ ในการสื่อสารกับลูกค้าอยู่เสมอ แต่สิ่งที่นักการตลาดควรคำนึงถึงมากที่สุด ในการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ คือความถูกต้องของข้อมูลที่ส่งออกไป เพราะบนโลกอินเทอร์เน็ต ข่าวร้ายกระจายได้เร็วกว่าข่าวดีเสมอ ถ้านักการตลาดปล่อยให้เกิดข่าวร้ายหรือหลอกลวงผู้บริโภค ลูกค้าก็จะใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ เพื่อจัดการกับบริษัท หรือสินค้าห่วยๆได้เช่นกัน
หลายปีมานี้ อินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรามากมายหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการติดต่อสื่อสาร ด้านความบันเทิง ด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ และด้านที่กำลังเติบโต เข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันของมนุษย์อย่างมากมายคือ ด้านการค้าขายและการทำธุรกิจ การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องตามพฤติกรรมการใช้ชีวิตของมนุษย์ ซึ่งใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในโลกออนไลน์มากขึ้น ปัจจุบันคนใช้เวลากับสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์มากกว่าวิทยุโทรทัศน์เสียอีก สมัยก่อนผู้คนจะซื้อของอุปโภคบริโภคตามห้างร้านต่างๆ ก็เปลี่ยนมาสั่งซื้อของออนไลน์จากเว็บไซต์มากขึ้น เห็นได้ชัดจากมูลค่าการตลาดออนไลน์ในจีนปี สองพันสิบสาม มีมูลค่ามากถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านหยวน มีผู้ซื้อสินค้าออนไลน์ในจีนต่อปีถึง สองร้อย ล้านคน หรือการซื้อขายของในเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง อเมซอน ดอท คอม มีมูลค่าการตลาดมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี นั่นทำให้บรรดานักธุรกิจทุกอุตสาหกรรม หันมาให้ความสำคัญกับช่องทางซื้อขายออนไลน์ที่มีศักยภาพอย่างมาก แต่การทำธุรกิจออนไลน์นั้นไม่ได้ง่ายอย่างใจนึก ทั้งปัญหาความรู้เรื่องการตลาด การวางแผนการเงิน การหาลูกค้า การควบคุมคุณภาพสินค้า การจัดการสินค้าคงคลัง และอีกมากมาย ที่ทำให้นักธุรกิจหลายคนต้องล้มเหลวไปในที่สุด จึงเป็นที่มาของธุรกิจแนวใหม่ UFUN ธุรกิจที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยระยะเวลาอันรวดเร็ว พร้อมด้วยผลตอบแทนหลากหลายด้าน และคุ้มค่ากับการลงทุน UFUN เปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด ประกอบธุรกิจแบบ เอ็ม ทู เอ็ม คือจากร้านค้าสู่มือผู้บริโภค มีสินค้ามากมายหลายประเภทให้เลือกซื้ออย่างจุใจ สมาชิกสามารถซื้อขายสินค้าแบรนด์ดังระดับโลก และสินค้าอื่นๆจากทั่วทุกมุมโลกได้ในราคาพิเศษ และสิ่งสำคัญ UFUN แบ่งผลกำไรให้สมาชิกเสมือนคุณเป็นผู้ถือหุ้น โดย UFUN ใช้ e-marketing ในการทำธุรกิจได้อย่างโดดเด่น และมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใน สาม เดือน UFUN ได้ขยายไปแล้วกว่า ยี่สิบ ประเทศ มีสำนักงานอยู่ที่จีน ฮ่องกง ไต้หวัน เวียดนาม พม่า มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และประเทศไทย ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ภายในหนึ่งปี UFUN จะขยายไปทุกประเทศทั่วโลก โดย UFUN เปิดให้คุณได้มีส่วนร่วมในธุรกิจ UFUN ได้ถึง สี่ ช่องทางคือ ซื้อ ขาย ขยาย การเพิ่มมูลค่าผลกำไร ซึ่งทั้งสี่ช่องทางเหล่านี้ จะทำให้คุณเป็นนักธุรกิจรูปแบบใหม่ ที่ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันรวดเร็ว และง่ายต่อการดำเนินธุรกิจ ซื้อ เมื่อคุณสมัครสมาชิก UFUN คุณสามารถนำ P-Point ไปซื้อสินค้า และนำ S-Point ไปเป็นส่วนลด เพื่อซื้อสินค้าผ่าน UFunstore ที่มีสินค้ามากมายหลายประเภทในราคาพิเศษ สามารถมั่นใจได้เลยว่า สินค้ามีราคาถูกกว่าการซื้อจากที่อื่น ขาย หากคุณเป็นเจ้าของสินค้าหรือเจ้าของแบรนด์สินค้า คุณสามารถฝากขายสินค้าของคุณผ่าน UFunstore และ UBarter ได้อย่างง่ายดาย มีสมาชิกรอซื้อสินค้าของคุณจาก UFunstore และ UBarter ได้ทั่วทุกมุมโลก ขยาย UFUN ยังเปิดโอกาสให้คุณขยายเครือข่ายธุรกิจของคุณ โดยการแนะนำเพื่อนให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับ UFUN เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรับส่วนแบ่งรายได้ จากระบบของ UFUN ซึ่งมีการจัดการระบบที่มีประสิทธิภาพ การเพิ่มมูลค่าผลกำไร จ่ายคืนให้สมาชิกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบ Low Risk High Return คือมีความเสี่ยงน้อย แต่เพิ่มมูลค่าผลกำไรมหาศาล สมาชิกสามารถแบ่งผลกำไรผ่าน UFUN Club และซื้อขายหน่วยทางธุรกิจ UToken UFUN คือรูปแบบธุรกิจ เอ็ม ทู เอ็ม ที่น่าลงทุนมากที่สุด เป็นแพลตฟอร์มธุรกิจรูปแบบใหม่ ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าทางการตลาดของคุณอย่างมหาศาล สามารถสร้างกำไรได้สูงสุด และ UFUN จะกลายเป็นธุรกิจ เอ็ม ทู เอ็ม อันดับหนึ่ง ครองตลาดออนไลน์ทั่วโลก ด้วยการที่เราเป็นศูนย์รวมสินค้าแบรนด์คุณภาพชั้นนำ มีการจัดการเครือข่ายธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญ มีการทำธุรกิจบนพื้นฐานความซื่อสัตย์ ยุติธรรม และถูกกฎหมาย UFUN ยังมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางในการดำเนินธุรกิจ เปรียบเสมือนเพื่อนคู่คิดทางธุรกิจของคุณที่ชื่อ Ixora I Intelligent ระบบ training อัจฉริยะเพื่อพัฒนาสมาชิก X Excellent ความเป็นเลิศ และความพร้อมด้านเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม O Organization ความสามัคคี และจรรยาบรรณของสมาชิกในกลุ่ม R Relation สานสัมพันธ์สมาชิกด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย A Attitude ปรับทัศนคติ มีแนวคิดในเชิงบวก โดย Ixora คือกลุ่มที่เชี่ยวชาญในการทำธุรกิจ UFUN ช่วยแนะนำคุณในการวางแผนการตลาด การใช้เครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ให้ได้หลากหลายรูปแบบ และมีประสิทธิภาพบนช่องทางการสื่อสารใหม่ เช่น เว็บไซต์สำหรับสมาชิก คู่มือ Facebook YouTube รวมถึงการวางแผนการลงทุนในอนาคตให้กับคุณ สามารถมั่นใจได้เลยว่า คุณจะไม่ได้ทำธุรกิจเพียงลำพัง Ixora จะเป็นเพื่อนที่คอยสนับสนุนคุณให้ประสบความสำเร็จ ด้วยศักยภาพอันหลากหลายของกลุ่ม Ixora ทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่า Ixora จะทำให้คุณกลายเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วใน UFUN เราคือผู้ออกแบบชีวิตของเรา แล้วคุณล่ะ เลือกที่จะมีชีวิตแบบไหน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตของคุณไปกับ Ixora ที่เว็บไซต์ Facebook หรือติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณ